ภิกษุทั้งหลายสมัยใดราชาทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้นราชยุทธ์ทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อราชยุทธ์ทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรมพราหมณ์และขหบดีทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อพราหมณ์และขหาบดีทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรมชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรมดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก <ugly> ็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มีปริวัติไม่สม่ำเสมอดาวนักสัตว์และดาวทั้งหลายลก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อดาวนักสัตว์และดาวทั้งหลายมีปริวัติไม่สม่ำเสมอคืนและวันก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อคืนและวันมีปริวัติไม่สม่ำเสมอเดือนและปักก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อเดือนและปักมีปริวัติไม่สม่ำเสมอฤดูและปีก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อฤดูและปีมีปริวัติไม่สม่ำเสมอลมก็พัดไปไม่สม่ำเสมอเมื่อลมพัดไปไม่สม่ำเสมอปัญชาสาก็แปรปวน เมื่อปัญชาสาแปรปวนเทวดาทั้งหลายก็ละสำมระสายเมื่อเทวดาทั้งหลายละสำมระสายฝนก็ตกลงมาอย่างไม่เหมาะสมเมื่อฝนตกลงมาอย่างไม่เหมาะสมพืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายก็แก่และสุกไม่สม่ำเสมอภิกษุทั้งหลายเมื่อมนุษย์ทั้งหลายบริโภคพืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายอันมีความแก่และสุกไม่สม่ำเสมอ ก็กลายเป็นผู้มีอายุสั้นผิวพรรณซ้ำทุพพลภาพและมีโรคภัยไข้เจ็บมาก